สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
กรณีที่หัวหน้าฝ่ายสินเชื่อธกส.อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ไปชักชวนให้ชาวบ้านมาร่วมกู้เงินในโครงการเลี้ยงโครายละ 50,000 บาท แต่ว่าหัวหน้าฝ่ายสินเชื่อรายนี้ร่วมกันกับคนนอกตกแต่งบัญชีหนี้ของชาวบ้าน ทำให้มีชาวบ้านเสียหายกว่า 20 คน มูลค่าความเสียหายกว่า 6 ล้านบาท ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเข้าร้องเรียนต่อสส.จังหวัดร้อยเอ็ดร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดในขณะที่ธกส.จังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการย้ายเจ้าหน้าที่คนนี้เข้ามาประจำจังหวัดพร้อมกับตั้งกรรมการสอบสวน ชาวบ้านตำบลพรหมสวรรค์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดกว่า 20 คน ตกเป็นผู้เสียหายกรณีหัวหน้าฝ่ายสินเชื่อธกส.อำเภอโพนทอง ติดต่อให้ชาวบ้านเข้าร่วมโครงการกู้เงินเพื่อเลี้ยงวัว ซึ่งเป็นโครงการที่เจ้าหน้าที่คนนี้ ร่วมกับนายทุนคิดขึ้นมาเอง โดยบอกให้ชาวบ้านเซ็นสัญญากู้เงินรายละ 50,000 บาท และด้วยตำแหน่งของผู้ชักชวนซึ่งมีความน่าเชื่อถือทำให้ชาวบ้านหลายคนหลงเชื่อจนตกเป็นเหยื่อของขบวนการ
บ่เห็นหยังเลยมันให้เซ็นสัญญาซื่อๆแต่ว่าอัน โครงการเขาเฮ็ดเอาเองยืมเอาเองเฮ็ดเอาเองเลยบ่จักเลย
ตกเงินเดี๋ยวบ่ได้
บ่เห็นเลย
ได้สัญญา
ได้แต่ใบนี้
แต่จะไปเป็นหนี้เขา
บ่เห็นนี่ยังเลยเห็นแต่กระดาษไปปิ้นมา
คือที่บ่ตัวจริงบ่
สี่คนนี่บ่เห็นเงินเลยในบ้านหายเลย บ้าน สี่คนบ้านน้องหายนี่ทั้งเงินผู้เพิ่นบ่มาน่ะมันก็เป็นแสนล้านเอ็ด
แต่ว่าไร่นี่200,000ได้
ไร่นี่200,000ผู้ละ200,000 200,000หัวหน้าสั่งเนาะ
ก็เป็นหัวหน้ายัง
หัวหน้า ตำบลม่วงสวรรค์นั่นแหละ หัวหน้าเดียวกันนี่
ที่นาได้บ่
ที่นาดกันนี่
ที่นา
เฮ็ดบ้านนี่แล้วก็ต่อไปบ้านนั่น
เป็นดูแลตำบลพรหมสวรรค์บ่
ชาวบ้านเชื่อว่าหัวหน้าฝ่ายสินเชื่อธกส.คนนี้สมคบกับคนนอกหลอกเอาบัญชีของชาวบ้านไปทำสัญญากู้เงินเข้ากระเป๋าตนเองจนชาวบ้านกลายเป็นหนี้รายละหลายแสนบาทมียอดหนี้รวมแล้วกว่า 6 ล้านบาท
จะอันคนผมสั้นๆนั่นนั่งใกล้ๆนั่นคืออัน แมนคนนั่งอยู่ตั้งห่างนี่มีคลิปเดียวนี่ที่เขามาสัมภาษณ์น้ำกันนั่น
ที่ผู้ชายนั่งนั่นมันบอก
จ้านั่นน่ะนั่ง
ยังเถียงกันอยู่ว่า
เถียงกันค่ะ
เถียงกันอยู่ว่าที่บ้านยินยอมให้ผู้ตามนั้นทำได้
ชาวบ้านรวมกันเข้าแจ้งความที่สภ.โพนทองตั้งแต่ 12 กรกฎาคม 2565 แต่คดีไม่มีความคืบหน้า จึงบุกไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดแต่เรื่องกลับเงียบอีกเช่นกัน ชาวบ้านจึงเข้าร้องขอความเป็นธรรมกับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยฉลาดขามช่วง เพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม เนื่องจากหัวหน้าฝ่ายสินเชื่อนามสกุลเดียวกับสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยศักดาคงเพชร จากการสอบปากคำชาวบ้าน ชาวบ้านร้องเรียนว่าการทำเอกสารของธกส.เป็นความลับไม่ชาวบ้านเห็นหรือได้อ่านสัญญาก่อน
ได้ทำแต่สัญญาแต่เส้นมันเดินไปเซ็นสัญญาแล้วบานี้กะ เราเฮ็ดโครงการเราเองเอาเอกสารมาแม่เอาอย่างอันนี้มาหนูสิเฮ็ดให้เรียบร้อย
เจ้าประคองกู้เท่าไหร่
ได้ บ่ได้ขอกู้บ่ทันได้เฮ็ด บ่มีเงินเสียดอกพวกยายบ่มีเงินเดี๋ยวหนูสิหาเฮ็ดให้หนูสิเฮ็ดโครงการ
เจ้า
ยืมให้
ที่ธนาคารบอกให้มาเห็นสัญญา
นั่นล่ะว่าออกไปไล่อยู่บ้านมาให้มาทำอยู่ธกส.เลย
ไปหาอยู่บ้าน เชิญเนี่ยเชิญมากู้เงิน
ออกไปไล่น้ำบ้านแล้วว่าเอาหมู่เขาไปค้ำไปทำสัญญา
เชิญไปเชิญ เชิญเกษตรกรมากู้เงินให้แต่ว่าเขาก็ต้องการเงินกู้
ก็สิแม่นสั้นตัว
ได้เส้นให้เขาว่าเนี่ย
เส้นแต่สัญญาซื่อๆคนบอกให้เส้นเส้นหันเส้นนี่แม่เส้นเส้นเอาเส้นนี้หนังเงินบ่มีเสียเส้นโลดหนูสิเฮ็ดให้มันเรียบร้อยในภายเดือนนี้
ที่สภ.โพนทองชาวบ้านผู้เสียหายนำหลักฐานเอกสารที่หัวหน้าฝ่ายสินเชื่อธกส.โพนทองทำสัญญาไว้โดยไปขอจากธนาคารพร้อมมอบคลิปภาพเสียงของบุคคลที่อาจจะเข้าข่ายร่วมกันฉ้อโกงชาวบ้านเพิ่มเติมให้กับพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวน จากการมาติดตามความคืบหน้าของสส.ในส่วนของพนักงานสอบสวนยืนยันว่าไม่ได้เพิกเฉยกับคดีที่ได้รับการร้องเรียนแต่เนื่องจากคดีมีความสำคัญผู้เสียหายจำนวนมากและมีเจ้าหน้าที่ธนาคารของรัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงต้องทำงานด้วยความรัดกุมด้วยการตั้งทีมพนักงานสอบสวนขึ้นมา3คนเพื่อสอบปากคำ และวันนี้มีการสอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มอีก2ราย แต่เหลืออีก1รายเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพยังไม่มาพบพนักงานสอบสวน ซึ่งหากไม่มาพบก็จะสรุปสำนวนเท่าที่ทำได้ส่งมอบให้กับปปช.ภายในไม่เกินสัปดาห์หน้า เนื่องจากเป็นการร้องเรียนพฤติกรรมกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิด ส่วนการสอบสวนฝ่ายผู้ต้องหารวมทั้งตรวจสอบพยานหลักฐานปปช.จะเป็นผู้ดำเนินการเอง
เนื่องจากคดีนี้มันเป็นผู้กระทำผิดเป็นเจ้าที่ของรัฐเนาะธกสผมก็ต้องประมวลเรื่องสอบแล้วทุกคนแล้วประมวลเรื่องแล้วส่งไปทางปปชให้เป็นคนดำเนินการต่อไปนะครับเหลืออยู่2คนเป็นมาท่านมา แล้วอีกคนมาวันนี้อีกคนหนึ่ง หันมาทางผู้อีกอยู่ผู้หนึ่งยุ่งเทพว่ามากอะยังคอยคนมาหมด
ที่หลัง
ครับผม คือเราสอบเบื้องต้นแล้วก็ส่งไปทางปปช ทีนี้ปปชก็จะเข้ามาสอบ
ส่วนข้อมูลพยานหลักฐานต่างปปชจะเรียกสอบจากธกส ส่วนเราเพียงแต่สรุปสำนวน
สอบเบื้องต้น
อ๋อ
ฉลาดขามช่วงในฐานะกรรมาธิการการเงินการคลังสถาบันการเงินและตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งได้ก่อติดกรณีหัวหน้าฝ่ายสินเชื่อธกส.โพนทองฉ้อโกงชาวบ้าน ได้พบกับพนักงานสอบสวนสภ.โพนทอง พร้อมกับชาวบ้านผู้เสียหายเพื่อติดตามความคืบหน้าหลังแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนแล้วคดีล่าช้า
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ เราเชื่อว่าธกส.นี่เป็นธนาคารของพี่น้องประชาชน เป็นองค์กรเป็นธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ ที่สนองนโยบายของรัฐบาล น้ำท่วม ภัยแล้งการชดเชยทั้งหลายนี่ รัฐบาลใช้เงินธกส.ผ่านธกส.มา ความเชื่อมั่น ของธนาคารนี่ มันเกิดจากความเชื่อมั่นความซื่อสัตย์สุจริต เพราะพี่น้องลูกค้าธกส. 99% นี่เป็นพี่น้องเกษตรกร เป็นชาวไร่ชาวนาซึ่ง ถึงจะมีความรู้ทั่วไปแต่ไม่มีความรู้เรื่องเชี่ยวชาญเรื่องบัญชี นะครับจึงอยากให้เจ้าที่ธกส.ทุกคนเนี่ยนะครับมี ปฏิบัติหน้าที่โดยมีธรรมาภิบาลหัวอกของพี่น้องเกษตรกรกว่าจะได้เงินมาบาทหนึ่ง มาฝากธนาคารหรือกู้ธนาคารนี่มีคุณค่ามาก นะครับเพราะกว่าจะได้เงินคืนบางปีโดยเฉพาะขายผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำราคาอ้อยราคามันยางพาราตกต่ำนี่ก็เป็นหนี้เป็นสินธนาคารในฐานะที่เป็นสสอยู่สนใจปัญหาของพี่น้องพยายามจะผลักดัน ลดให้ธกส.ลดต้นทุนลดดอกเบี้ย นะครับแม้แต่รัฐบาลจะแก้ไขปัญหาหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรนี่ช่วงที่ผมเป็นประธานคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติ ได้ผลักดันให้ธกส.ลดดอกเบี้ย ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ
คณะกรรมาธิการการเงินการคลังสถาบันการเงินและตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎรตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้ว่าเจ้าหน้าที่ธกส.ซึ่งต้องบริการชาวบ้านแต่กลับสมคบกันทุจริตต้องได้รับโทษจนถึงที่สุดซึ่งจะนำเรื่องนี้เสนอไปยังผู้บริหารระดับสูงในส่วนกลางให้รับทราบและคำนึงถึงหน้าที่ที่ต้องบริการประชาชน ควรชัดเจนและคำนึงถึงการมีธรรมาภิบาลในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นที่พึ่งของประชาชน โดยต้องคำนึงถึงชื่อเสียงขององค์กรที่ประชาชนเคยเชื่อมั่นจะต้องลงโทษคนที่ทำผิดให้ถึงที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อองค์กร จากปลาที่ตายตัวเดียวแล้วเหม็นเน่าไปทั้งข้องต้องเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา
ในสำนวนมีแล้วครับ
เขายังว่าพฤติกรรมไม่ใช่เกิดเหตุเฉพาะ มาเกิดเหตุที่โพนทองแสดงว่ามีพฤติกรรมมาก่อนหน้านั้นอีก มีการวางแผน แล้วก็แชร์ลูกโซ่เอาเงินที่นี่ปิดไปด้วย
อืม
เราสงสัยว่าเงินนี่มันเกี่ยวข้องกับ อย่างอื่นหรือเปล่าไม่ใช่กระบวนการสีเทา เกี่ยวกับวงการพนันหรือไม่ต้องสอบสวนให้ลึกนะ
ต้องสอบ ให้เท็จจริงข้อเท็จจริงให้ทราบข้อเท็จจริงครับ
ใช่ มันต้องขึ้นไปอย่างนั้นนะกฎหมาย
ครับ
ในส่วนของธกส.ได้สอบสวนเรื่องนี้หลังมีข่าวการหลอกลวงชาวบ้านโดยการกู้ยืมเงินเป็นหนี้ที่เกินความต้องการ โดยผู้เสียหายเป็นราษฎรในเขตอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด 20 ราย และได้ร้องขอความเป็นธรรมต่อศูนย์ยุติธรรมตำบลและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด รวมถึงธกส.ลงไปทำความเข้าใจและแจ้งแนวทางการดำเนินการให้กับกลุ่มผู้ร้องได้ทราบเพื่อดูแลลูกค้าผู้ได้รับผลกระทบในการสอบข้อเท็จจริงได้ลงพื้นที่ประชุมชี้แจงลูกค้ากลุ่มผู้ร้อง 4 ครั้ง มีฝ่ายทรัพยากรมนุษย์สำนักงานใหญ่เป็นผู้รับผิดชอบการสอบสวนข้อเท็จจริง ปัจจุบันอยู่ระหว่างการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยเจ้าหน้าที่คนดังกล่าว
ตอนนี้นะครับธนาคารก็สอบสวนสอบข้อเท็จจริงนะครับส่งสำนักงานใหญ่ไปหมดแล้วนะครับในส่วนของพนักงานนะครับแล้วก็ ย้ายมาประจำอยู่ที่สำนักงานจังหวัดนะครับ ในกระบวนการนะครับ ก็ รอคณะกรรมการจากส่วนกลางลงมาสอบข้อมูลนะครับ ว่า
อืม
จะ ดำเนินการต่อยังไงนะครับวันนี้ทางส่วนกลางนะครับก็จะเดินทางลงมานะครับแล้วก็มาขอข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนที่จะดำเนินการขั้นตอนต่อไปครับ
เจ้าที่รายดังกล่าวสมคบกับนายทุนคนนอกเนี่ย มีพฤติกรรมอย่างเขาร้องเรียนจริงหรือไม่ยังไงครับท่านครับ
ข้อมูลเราก็ยังไม่ชัดนะครับว่าเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงไหมนะครับแต่ว่านายทุนนะครับมีส่วนร่วมเกี่ยวกับชาวบ้านจริงนะครับว่าให้ชาวบ้านไปถอนเงินให้นะครับแต่ว่านายทุนก็ไม่ได้อ้างว่าเกี่ยวข้องกับอะไรกับพนักงานนะครับ
มีแนวโน้มไหมครับว่าพนักงานรายนี้น่าจะไปเกี่ยวข้อง กับกรณีอย่างนี้มีการสมคบกับนายทุนดำเนินการกับชาวบ้าน
ในข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะครับมันถ้าเขายังปฏิเสธอยู่เราก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับเราก็ยังไม่ชัดเราไม่กล้าฟันธงนะครับเข้าใจกับชาวบ้านอยู่นะครับว่าไม่มีการช่วยเหลืออะไรกันโดยเด็ดขาดนะครับ
อืม
เราให้ความเป็นธรรมทั้งชาวบ้านแล้วก็ทางลูกค้าธกส.นะครับแล้วก็ทางพนักงานที่ถูกกล่าวหาด้วยนะครับ
อืม
ยังเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่นะครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าเขาผิดจริงเรามีมาตรการยังไงครับสำหรับธกส.
คือจะมีคณะกรรมการจากส่วนกลางลงมาสอบนะครับถ้าผิดจริงนะครับถ้าผิดจริงก็ต้องมีกระบวนการเข้าสู่ การ ลงโทษ นะครับของธนาคารนะครับถ้านายทุนก็ถือว่าเป็นบุคคลภายนอกนะครับบุคคลภายนอกถ้าเกี่ยวข้องนะครับก็เราลงโทษเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นคดีอะไรก็ว่าไปนะจริงแล้วธนาคารก็มีหนังสือซักซ้อมมาทุกเดือนนะครับแล้วก็กำหนดให้ทางผู้บริหารเนี่ยนะครับทุกส่วนงานทุกสาขานะครับก็ซักซ้อมในส่วนของ
อืม อืม
พนักงาน ในสังกัดของตัวเองนะครับแล้วก็
ครับ
มีการลงโทษแล้วก็เอาโทษที่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมาซักซ้อมมาป้องปรามนะครับกับพนักงานนะครับทุกเดือนอยู่แล้วนะครับประเด็นนี้ยืนยันได้ครับไม่มีการช่วยเหลือกันนะครับ
อืม ครับ อืม
เราสอบให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ในส่วนของไทม์ไลน์การสอบสวนสำนักงานธกส.101รายงานลำดับเหตุการณ์การดำเนินการดังนี้ 12 กรกฎาคม 2565 สำนักงานธกส.จังหวัดร้อยเอ็ดได้รับหนังสือรายงานจากสาขาโพนทองว่ามีลูกค้าตำบลพรหมสวรรค์ มาร้องเรียนเรื่องพนักงานพัฒนาธุรกิจจ่ายเงินสินเชื่อให้ลูกค้าโดยลูกค้าไม่มีความประสงค์เพื่อประโยชน์ของนายทุนหรือตนเอง 14-15 กรกฎาคม 2565 มอบหมายผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดร้อยเอ็ด บุญมากุลชาติลงพื้นที่สาขาเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงจากกลุ่มลูกค้าผู้ร้องเรียน 18 กรกฎาคม 2565 มีคำสั่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ที่ 9618/2565 ให้เจ้าหน้าที่ที่ถูกร้องเรียนมาปฏิบัติงานที่สำนักงานธกส.จังหวัดร้อยเอ็ด 19 กรกฎาคม 2565 ธกส.สาขาโพนทองแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงตามข้อร้องเรียนของลูกค้า 27 กรกฎาคม 2565 คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงรายงานข้อเท็จจริงให้กับจังหวัดทราบ 16 กันยายน 2565 สำนักงานธกส.จังหวัดร้อยเอ็ดได้บันทึกรายงานข้อมูลพนักงานรายดังกล่าวไปยังรองผู้จัดการธนาคาร
เราก็หารือทางนิติกรของธนาคารอยู่นะครับว่า
อืม
เราสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ไหมนะครับเพราะว่าทำให้ธนาคารเสียหายไหมนะครับเราก็
อืม
ดูข้อมูลทางนิติกรของธนาคารอยู่แต่ ถ้าโดยทั่วไปนะครับถ้าเกี่ยวกับเงินเนี่ยนะครับ ก็ ไล่ออกอยู่แล้วนะครับโทษสูงสุดของธนาคารครับอาจจะมีคดีอาญาตามด้วยนะครับแล้วก็คดีแพ่งด้วยนะครับชดใช้อะไรตามด้วยนะครับ
อืม ครับ
จากการสอบสวนข้อเท็จจริงเบื้องต้นหัวหน้าฝ่ายสินเชื่อธกส.คนนี้เคยทำลักษณะเดียวกันนี้ที่อำเภอเกษตรวิสัยมาก่อน แล้วย้ายมาทำอีกครั้งที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
เขายังว่าพฤติกรรมไม่ใช่เกิดเหตุเฉพาะ มาเกิดเหตุที่โพนทองแสดงว่ามีพฤติกรรมมาก่อนหน้านั้นอีก มีการวางแผน
ครับ
ถ้าแชร์ลูกโซ่เอาเงินที่นี่ปิดซะด้วย
อืม
ครับ
เราสงสัยว่าเงินนี่ มันเกี่ยวข้องกับเงิน อย่างอื่นหรือเปล่าไม่ใช่กระบวนการสีเทา
ดูรายละเอียดของเรื่องร้องเรียนนะครับ แล้วเราดูว่าเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานไหน เราก็จะส่งให้หน่วยงานนั้นซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยงานเนี่ยเขาเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหา ถ้าหากเป็นกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องของนิติกรรมสัญญาอะไรต่างๆ นี่เราจะขอให้ทางอัยการเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเพื่อที่จะดู ในเรื่องของความเป็นธรรมให้กับราษฎรที่ร้องเรียนนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องไปดูข้อเท็จจริงก่อน ว่าไอ้ความผิดความถูกมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราเนี่ยยังรับทราบข้อมูลฝ่ายเดียวอยู่จากผู้ร้อง เราก็ต้องไปดูในส่วนของอีกฝ่ายหนึ่งโดยการสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็มอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดูแลเพราะจังหวัดรับไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็มีผลออกมานะ รับรองว่า ไม่ช้า ก็จะได้แจ้งให้ทราบต่อไป
ในกรณีนี้เป็นกรณีของเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดกฎหมายนะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่รับผิดชอบคือสภ.โพนทอง และมีการสอบสวนเบื้องต้น และจะส่งเรื่องให้กับปปช.ดำเนินการสอบสวนต่อไป ในช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการหลอกโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ วิธีการที่ง่ายแสนง่ายวิธีการแบบเดิมๆแต่สามารถหลอกเหยื่อให้เสียเงินมากถึง101ล้านบาทครับ